นี่เองเดินไปฝั่งนู้นดิ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดาวนาแม็กครับ หรือว่าดวงจันทร์ครับ แรงโน้มถ่วง10 เท่าครับ แรงน้ำค่า G ครับ 9.812345 ครับ กับเราอยู่กันที่ดวงจันทร์ครับ แรง G อยู่ 9.18 9.81 ครับ สวัสดีครับน้องเติร์ดครับ เข้ามาฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยครับ เมื่อวานโทรศัพท์พังครับ วันนี้ได้ครับ ดาวหน่อยครับ ตอนนี้อยู่ดาวนาแม็กครับ แรงโน้มถ่วง 9.81 เท่าครับ ซึ่งถ้าใครอยู่รู้วิทยาศาสตร์มันก็คือโลกเลยครับ อยู่ที่ ดาวนาแม็กครับ เดี๋ยวรอ100คนดูก่อนครับ เดี๋ยวเราจะออกสำรวจดวงจันทร์ครับ เดี๋ยวเราจะออกสำรวจดวงจันทร์ดาวนาแม็กครับ ตอนนี้เราอยู่ดวงจันทร์ดาวนาแม็กครับ เดี๋ยวเราจะออกสำรวจครับ ขอ100คนดูก่อนเลย ว่าเราจะทรัพยากรบนดาวจะมีอะไรบ้างครับ มีปลาไหมครับ เดี๋ยวรอดูครับ ฝากขอจอขอใจด้วย ฝากขอจอขอใจด้วย100คนดูก่อน ดวงจันทร์มีต้นไม้ไหมครับ อ้าว มีต้นไม้ครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าดาวดวงนี้มีทรัพยากรอะไรบ้างครับ เห็นหลุมดาวว่าอย่างแรกก็ต้องมี H2O นะครับไฮโดรเจน2ครับออกซิเจน1ครับไอ H2O ออกซิเจน1ครับ หรือว่าน้ำนี่เองครับ พี่เทปดีซีครับรอครับทำอะไรครับ ตอนนี้เราอยู่ดวงดาวครับ เดี๋ยวเราจะสำรวจดวงดาวครับ ขอ1,000ใจหรือ100คนดูครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจดาวครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูดาวให้ก่อน กับนี่ครับ หลุมดาวครับ จะมี สิ่งมีชีวิตอะไรบ้าง วันนี้สวัสดีครับ น้องกะปิอร่อย มากับวันนี้ครับ ดวงดาวเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจครับ ว่าจะมีอะไรบ้างเข้ามาฝากกดติดตามกดหัวใจกันด้วยนะครับ1,000ใจแล้วเราจะเริ่มเดินทางครับ อยู่ เราจะเริ่มเดินทางครับ เข้ามาฝากกดติดตามกดหัวใจกันนะครับ มาจะ1,000แล้ว ดาวมีปลาไหมครับ เดี๋ยวเรากำลังสำรวจครับน้องบีม ไป1,000ครับ เราเดินสำรวจแล้วครับดวงจันทร์เอ้ยดาวครับ นี่ดู ไปครับ เราจะเดินสำรวจ เราจะเดินเอียงๆเลยครับ เพราะว่าแรงโน้มถ่วงนะครับ แรงโน้มถ่วงนะครับ ว่ามันจะเป็น แรงโน้มถ่วง เราเจอมนุษย์ประหลาด2คนแล้วครับ ดู เราดูเห็นมนุษย์ประหลาดป่ะ เอาไฟไม่ได้ครับไม่ได้ เรา เดี๋ยวเราเดินดูก่อนขอปลาคอเอ้ยดูก่อนว่าเราสำรวจทรัพยากรก่อนว่าในโอ้โหนี่รอยอะไร อย่างนี้รอยอะไร อย่างเงี้ย รอยปลาเถือกแน่นอนหรือรอยเท้า นี่เรียบร้อยครับ สำรวจ แรกครับ น้องว่ามันแกล้งตายหรือว่ามันตายจริงวะเนี่ย น้องว่ามันแกล้งตายหรือตายจริงวะเดี๋ยวปล่อยไว้ ปลาช่อนนี่ใครว่าเนี่ยอย่างเงี้ยแข็งแข็งทื่อๆอย่างเงี้ยน้องว่ามันแกล้งตายหรือตายจริงวะแม่งเหมือนในคลิปอะแป๊บเดียวแม่งตื่นอะเดี๋ยวลองรอชมดู ใครว่ามันแกล้งตายหรือตายจริงอย่างแรกเจอปลาฟอส ได้เจอ ซากของปลาช่อนเลยครับ น้องว่ามันตายจริงหรือมันเนี่ย รอยเท้าคนใช่ไหมเดี๋ยวปล่อยก่อนเดี๋ยวเราดูไปหาเนินพี่ว่ามีโอกาส เจอเปล่า โอ้ยนู่นครับเจออีกแล้วครับเดี๋ยวเราตอนนี้แรงโน้มถ่วงเริ่มดึงดูดเรื่อยๆแล้วครับ เป็น10 เท่าแล้วครับโอ้โห ตายจริงครับอีกพักอื่นเดี๋ยวรอครับฟอสซิลปลาคอ ไป เฮ้ยอันนี้เราเจอ รอยเท้าของใครวะเนี่ย เราเจอรอยเท้าของเอเลี่ยนมะเนี่ย เดี๋ยวมาครับได้ครับเราเจอรอยเท้าของเอเลี่ยนมะเนี่ย นี่ครับเราเจอฟอสซิลอีกตัวหนึ่งนะครับ ปลานิลหรือปลาหมอคางดำวะเนี่ย ใหญ่เปล่า แล้วทำไมไม่เอาหลัวไว้แล้วเอาหลัวไว้งั้นเดี๋ยวปลาก็หลุดใส่บ่อหมดเลยดิ ทำไรพี่ตอนนี้เราสำรวจดวงดาวอยู่ครับนี่น้องดูเป็นหลุมเป็นบ่อตอนนี้เราสำรวจดวงดาวครับว่าจะเจออะไรบ้างครับ ว่าที่ไปตกได้ไหมครับได้ครับตกบ่อนี้นี่นี่นี่เห็นเปล่าเห็นอะไรเปล่าเห็นอะไรเปล่านี่ดู เราสำรวจครับดูว่ามันจะทำไง มันจะโดดขึ้นมา แพ้อย่างเงี้ยเลย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เมื่อวานว่าสำรวจไปอันนี้เราเป็นกลุ่มคนไทยคนที่สองครับที่มาสำรวจ ดาวดวงนี้อีก เรียบร้อยครับ เอ้ย นี่เฮ้ยดาวดวงนี้มีปลาช่อนด้วย เอ้านี่นะเฮ้ย นี่นะ ด้วย แบะเนี่ย เดี๋ยวให้น้องมันมาเก็บโอ้ยดูเอาไปใส่ตะลัวไว้เดี๋ยวเจอนี่เดี๋ยวเดินสำรวจก่อน มานี่เดี๋ยวเรามาสำรวจใต้น้ำครับ หลุมเท่านี้จะไปไหนดีเฮ้ยนี่มีอีกนี่หลุมนี้มี นี่ดูฟองฟอดแล้ว กับปลาเข่งครับปลาเข่งเอ้ยปลาคอครับปลาคอแน่นอน เฮ้ยเอามาเนี่ยเอาหลัวมาเนี่ยไอ้เจอป่ะ ก็ตามล่ามาดิเนี่ยมาหาพี่เรา หลุมเท่านี้จะไปไหนได้ครับระวังเจอจับปลาช่อนจับโดนปลาหมอเงี้ยนตำนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่กลัวครับ เฮ้ยดาวนี้มีปลาหมอด้วยน้องรู้จักแสดงว่าน้องรู้จักดวงดาวนี้พอดิ มานี่เอ้มานี่เร็วมาจับนี่เร็วจับด้วยนี่มันจับปลาสามมือดูดิ พี่ส่วนใหญ่พี่จะไม่จับเท่าเล็กกว่าขนาดของตัวเองครับเดี๋ยวให้น้องๆจับครับถ้าตัวขนาดเล็ก พี่จับไม่ค่อยถนัดครับขนาดเล็กพี่มันไม่คุ้นมือเดี๋ยวพี่ต้องจับขนาดใหญ่เท่ากัน เดี๋ยวรอก่อนนี่หลุมนี้เร็วๆมาเร็วๆ นี่ครับเดี๋ยวเราดูวันนี้วันที่2ครับของดวงดาวดวงนี้ครับ ไหนใครให้คำแนะนำสำรวจดวงดาวดวงนี้หน่อยครับว่ามีอะไรบ้างสูบน้ำวันเดียวครับน้องธันวา มันบอกปันยังไงน้อง ผมไปมาแล้วครับดาวนี้เป็นไง เดี๋ยวรอดูอ่ะนี่เรามากับมนุษย์อวกาศอีก2คนนะครับ วันนี้ครับตีตั๋วมาครับ ค่าแรงคือปลา50-50ครับ มันบ่อเดียวกันใช่ไหมครับบ่อเดียวกันครับไม่ต้องถึงสูบน้ำเลยหรอครับพี่ เฮ้ยตอนนี้สูบน้ำอะไรเราอยู่ดาวเราอยู่อีกดวงดาวหนึ่งน้องแม็กจับ เอาจับดิเนี่ยมันอยู่ในนี้แหละ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ดิ
อุ้ยนี่
นี่ไปไหนอะมันอยู่ในนั้นแหละดู ครับเราสำรวจดวงดาวครับอันนี้มนุษย์อวกาศครับแต่ไม่ต้องใส่ถังออกซิเจนครับ ดูว่าสองคนมันจะได้ไหม กับผมว่าอะไร กับมนุษย์อวกาศครับ ดูว่าใครจะจับได้ก่อนครับ
ดีดีโอ้ ไหนวะ
ไหนอะเร็วๆดิโอ้โหมันยังเหลืออีกหลายหลุมเลยนะดวงดาวนี้
นี่
ดวงดาวนี้อีกยาวไกลเลยนะน้องโน่นโน่นโน่นวิทย์ขึ้นดิเรียบร้อยหูใหญ่ด้วยบอกแล้ว มาโชว์ดิที่ไหนครับที่ดาวดวงหนึ่งครับนี่โอ้โห เป็นไง เฮ้ยอย่าดีดดิเดี๋ยวอันนี้ เดี๋ยวกล้องไปอีก อันนี้ดาวนี่ปะครับดาวนี่อ่ะดาวนี่หอมหอมฝุ่นตัดเตาอะ ไปเดี๋ยวเดินสำรวจต่อครับเดี๋ยวเราจะเดินสำรวจล่วงหน้าก่อนครับ ตอนนี้แรงโน้มถ่วงเพิ่มเป็น10 เท่าแล้วครับเพราะว่าโคลนเต็มขาแล้วครับ ไปแยกกันหาครับ
เหนื่อย
ก็วางไว้เนี่ยเดี๋ยวได้ปลาค่อยนี่ ปลาช่อนก็มีใช่ครับดวงดาวดวงนี้ครับอุดมสมบูรณ์ครับ นี่โหนี่เพียบเลยนี่2ตัวมาเนี่ย นี่2ตัวแน่นอน เดินไปไหนของมันวะเนี่ย
โอ้ยเขาตูด
นี่ครับอันนี้มนุษย์ดวงอันนี้มนุษย์อวกาศของประเทศไทยครับ กลุ่มที่สองครับกลุ่มแรกไปแล้วครับ กลุ่มแรกไปแล้วครับนี่กลุ่มที่สองครับ มนุษย์อวกาศของไทยครับกลุ่มแรกได้ไปประมาณสัก100 ตัวครับอันนี้กลุ่มที่สองครับ หาอะไรครับเดี๋ยวรอดูครับปลาอะไรครับฝากข้อใจ10,000ใจด้วยครับนี่ดู ฝากข้อ10,000ใจด้วยนี่ครับปลาข้อครับปลาข้อครับ เดี๋ยวดูมีอีกว่า
มีสองตัว
เอาหาดิ เพราะพี่ว่ามีโอกาสมี2 ตัวอยู่ มนุษย์ต่างดาวเต็มไปหมดเลยครับใช่ครับอันนี้มนุษย์อันนี้โลกครับ อันนี้มนุษย์โลก ไปเดี๋ยวเราไป
นี่ไง
นี่เป็นไงบอกแล้วป้าปลาคู่ ดูโอ้โห ไปเดินต่อเนื่องครับ กับมนุษย์อวกาศครับไปเรื่อยๆครับ เข้ามาฝากขอใจด้วยครับเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอแค่หัวใจครับเป็นกำลังใจให้หน่อยครับเพื่อว่าไปสำรวจดาวอื่นครับ เดี๋ยวเราจะลงสำรวจดาวนี้ครับว่ามีหรือเปล่าฮะ ไม่มีครับ เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจไปเรื่อยๆครับขนาดเมื่อวานได้ประมาณเกือบเป็นร้อยแล้วนะวันนี้ยังได้เยอะ
หากันคนละกี่ตัวพี่เมื่อวาน
พี่ลองหีบเด็กเหรอหีบเด็กอะไร มันมีปลาไหมครับเดี๋ยวรอดูครับมันไม่ใช่ปลาครับน้องเราอยู่ต่างดาวครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตครับเข้ามาฝากเข้าใจด้วย เดี๋ยวเราสำรวจก่อน ว่าไงครับน้อง มนุษย์อวกาศพี่จะไม่จมเลนเหรอใช่ไหมครับเฮ้ยมันไม่ใช่เลนมันเป็นแร่ชนิดหนึ่งน้องอย่าบอกว่าเลนเดี๋ยว เราต้องใช้ศัพท์วิทยาศาสตร์นี่มันเป็นแร่ชนิดหนึ่งนี่ ส่วนนี้ครับ รอยของเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยหรือว่านกกระยาง หาหอย มนุษย์อวกาศ พี่ไม่ลองหาในโคลนครับ พี่ทำอะไรครับเราสำรวจมนุษย์อวกาศอยู่ครับ ในโคลนเดี๋ยวค่อยนี่เราสำรวจตามหลุมกันเดี๋ยวไอ้โคลนเนี่ยเรา โอ้โห แค่ตามหลุมมันก็ไม่หวั่นไม่ไหวละ เดี๋ยวเราจะทำสัญลักษณ์ทุกหลุมไว้นะครับก็คือหลุมไหนขุ่นก็คือเราหาไปแล้ว ส่วนไหนใสก็จะเห็นตัวปลาเลยแต่มันก็มีการมุดอยู่ ดวงจันทร์มีเสาไฟฟ้าด้วยเลยครับเฮ้ย เราบอกว่าดาวชนิดหนึ่ง หลุมปลานิลเพียบใช่ครับเอ้ยไม่ใช่หลุมปลานิลครับมันเราสำรวจอยู่ต่างดาวครับอย่าเพิ่ง โอ้โห ใช่ครับเป็นบ่อปลานิลครับพี่ทำเหยื่ออะไร นี่เรามาสำรวจครับ เดี๋ยว เมื่อวานนี้เราเตรียมตัวมาไม่ดีครับ เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เรา เสียหายมันครับเราเตรียมการมาไม่ดีกับดาวดวงนี้ครับ เราไม่คิดว่าดาวดวงนี้จะมีอะไร มากกว่าที่คิดครับเลย อุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เราเลยไปหมดเลยครับ ไป อุปกรณ์สื่อสารอิเล็กทรอนิกส์เราเลยไปหมดเลยครับ เดี๋ยวเราต้องเดินสำรวจต่อครับนี่ เราเจอซากแล้วครับของมนุษย์ โอ้โหดู อันนี้มันหมอคางดำหรือปลานิลวะเนี่ย ได้กี่ตัวแล้วครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับโอกาสมีน้ำด้วยครับมีดิครับมันเป็น ออกซิเจนครับ พี่ซื้อเครื่องใหม่เหรอครับไม่ซื้อครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเราจะได้ เจอกับ ต่างดาวกี่ตัว ในปลาอะไรบ้างครับส่วนใหญ่เป็นปลาคอครับ เฮ้ยไม่ใช่ปลาคอเดี๋ยวเราอยู่ต่างดาวครับเดี๋ยวรอชมกันครับว่าเราจะเจอปลาอะไรเฮ้ยเราจะเจออะไร น้องอย่าหลอกพี่ให้บอกเป็นปลาคอดิ พี่ดูดวงจันทร์ดวงจังหวัดอะไรครับสมุทรปราการครับ นี่ครับเราเป็น มนุษย์อวกาศครับ พี่เป็นมนุษย์อวกาศครับไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวครับมะนาวต่างดุษครับ นี่เดี๋ยวเราตำรวจน้ำตัวนี้ให้ดูครับว่ามันจะมีอะไรป่ะ ไม่มีครับความขุ่น คักๆ ไปเดินสำรวจต่อครับกับดวงดาวดวงนี้ ที่มีคุณสมบัติครับนี่แร่ธาตุตัวใหม่ครับ โคลนนี่เอง ผสมกับน้ำครับ ถ้า น้ำเกิดการระเหยครับโคลนก็จะแข็งตัวเป็นของแข็งครับตอนนี้สถานะโคลนเป็นของเหลวอยู่ครับ เหลวเหนียวนึบเลย เอายานมากี่ลำครับเอายานนู้นครับยานมาลำเดียวครับกำลังแกว่งอยู่เห็นไหม สีส้มมันน่ะ เห็นยานอวกาศพี่ว่าสีส้มกำลังลอยตัวอยู่รอบกำลังโคจรรอบดวงดาวดวงนี้อยู่ เห็นไหม เห็นไอ้ ยานพี่ว่ากำลังโคจรรอบดวงดาวดวงนี้อยู่สีส้มมันน่ะ โหถามอะไรมาพี่ตอบได้หมดเลยเนาะน้อง ความเชี่ยวชาญ อะไรนะ เอาทำอะไร เป็นสตาร์ทหัวสูบดิ เดี๋ยวพี่สตาร์ทให้รอแป๊บนึงเอ็งสำรวจดวงดาวไว้ก่อนเดี๋ยวพี่สตาร์ทเครื่องสูบให้ เจอสิ่งมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวพี่ขอเดินสำรวจฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ก็จะไป พาไปดูแล้วเดี๋ยวพี่ก็จะไป พาไปดูแล้วเดี๋ยวพี่พาไปดู อะไรนะอุ้ย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูอันนี้ครับ เครื่องอันนี้พี่ เครื่องนาซา พี่นาซาไม่ผลิตให้พี่พี่ก็ต้องทำเองเอาเรียบร้อยครับ อันนี้เป็นหรือตายเนี่ย อันนี้เฮ้ย เดี๋ยวปล่อยไว้ในน้ำก่อนเผื่อฟื้น ไอปลาพวกนี้เนี่ย ไว้ใจมันไม่ได้ ไอปลาพวกนี้ไว้ใจมันไม่ได้เผื่อฟื้น สัตว์ประหลาดเอ้ย มนุษย์ต่างดาวของโลกนี้ครับไว้ใจไม่ได้ครับเผื่อฟื้นครับ เผื่อฟื้นเผื่อฟื้น ไปสำรวจดวงดาวต่อครับ เหนื่อย พาไปดูเครื่องสูบน้ำไม่ใช่ครับสูบน้ำอวกาศมันเป็นใช่ครับเครื่องสูบน้ำอวกาศครับมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ครับที่นาซายังก็ต้องขอสิทธิบัตรพี่ครับ เดี๋ยวเดินไปครับ รอแป๊บนึง ไปเดี๋ยวเราไป เฮ้ยไปเครื่องสูบน้ำอวกาศเรา นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูครับสิทธิบัตรที่ว่านาซายังจดไม่ได้นะครับ มาอยู่ที่ ดาวตรงนี้ครับไปโอ้โหแม่งเอ้ยกู ล้มทีนี่ฮาเลยเนี่ย ไปหน้าบ่อไอ้หน้าสูบน้ำเดี๋ยวจะสูบน้ำให้แต่อย่าเพิ่งลงไปนะ ไป อันนี้ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอชมครับกับมนุษย์นี่ครับมนุษย์ กลุ่มที่สองครับที่มาลงอยู่ดาวนี้ครับ ส่วนพี่เป็นกัปตันครับใครจะมาต้องแจ้งพี่ครับเดี๋ยวพี่จะเป็นกัปตันพามาครับ ส่วนนี้ครับเทคโนโลยีใหม่ครับที่นาซาต้องขอลิขสิทธิ์ครับ คือ เครื่องสูบน้ำอวกาศครับ เนี่ยแต่ในโคลนน่ะพี่ว่ามันมีแน่นอนแต่ปลา แต่มันแค่ว่าเราคิด ระวังขาแค่นั้นแหละ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับ เจอศูนย์ข้าว นาซายังต้องยอมอ่ะ เดี๋ยว นี่ อันนี้ไม่รู้มันตายหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ เนี่ย เอาไปจุ่มน้ำนี่ มีโอกาสรอดอยู่อะปลาช่อนแข็งอะ ปลาคออะ โอ้ย เราเจอแหล่งน้ำใหญ่แล้วครับเดี๋ยวเราจะ อย่าเพิ่งไปใต้ไอ้นี่นะเดี๋ยวโดนใบพัด เพราะว่า ตัวนี้ครับ100 แรงม้าครับในการดูด น้ำบนดวงดาวตรงนี้ครับ กับนี่ครับ ท่อพญานาค เครื่อง2 แรงครับ สตาร์ทโอ้โห สตาร์ทไงเนี่ย ทำไมเครื่องเรามันในนี่ครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปดูคาร์ดก่อน นะครับ นี่ครับเดี๋ยว
เอาเมื่ออย่างนี้เดี๋ยวยายนั่งให้ตรง
นี่เดี๋ยวมีมนุษย์อวกาศมาสตาร์ทเครื่องให้เราครับ
ลุกขึ้นสตาร์ทเครื่องจะเสียก่อน
สตาร์ทเราเป็นกัปตันครับเราสตาร์ทไม่เป็นครับเรามีหน้าที่อันนี้อย่างเดียวดิดูครับ
นั่งนั่งยืนเอาเมื่อยืน
อ๋อต้องเดี๋ยวผมอันนี้กดนี่
กดริมนู้น
กดริมนู้น อ่ะ มาดู เอากดแล้ว
พอ เร่งเหยียบเร่งเลย
เนี่ยครับดูว่านี่
อันนี้
มาแล้ว เหยียบคันเร่งมากครับพี่สตาร์ทออก
อย่าให้คนนั้นเข้ามาใกล้นะ
นะครับนี่ครับเดี๋ยวเรากำลังดูดอยู่ครับ เร่งยังไง นี่ โอเคแต่ผม มานี่เราเป็นมนุษย์เราเป็นกัปตันเราก็ต้องไงนี่ครับ การดูดน้ำในดาวอวกาศนี้ไม่มีปัญหาสำหรับเราครับ รอชมมันครับกับนี่ครับ ศูนย์มากี่บาทเดี๋ยวรีวิวเครื่องดูดน้ำอวกาศให้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอนี่ก่อน ดูครับ คลื่นน้ำจักรวาลครับในการดูดครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วย และนี่แหละครับ โอ้การเครื่องดูดน้ำของดาวดวงนี้ครับ มา นี่ครับต่อไปขอสายเป็นตัดหญ้าคืออะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโน่นโน่นเราเจอสิ่งมีชีวิตแล้วดูวิ่งโน่น ที่สร้างหลุมดำด้วยเหรอครับใช่ครับรอไปแป๊บหนึ่ง เสียงอาจจะดังนิดหน่อยครับโอ้โหมันเข้ามาตูดท่ออีกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับมันดูดไม่ทัน โอ้โหดูใครเห็นมั่ง สัตว์ประหลาดในอวกาศครับดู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 โอ้ยแม่งวิ่งเข้ามุดน้ำหมดเลย พี่เอายางไว้ทำไมครับ อ๋อยางไว้เข็นครับเวลาเอาท่ออวกาศขึ้นครับเอาไว้เข็นเอาไว้เข็น เวลาท่ออวกาศขึ้นครับมันจะเข็นได้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ จะหมดแล้วครับ อวกาศนี้ครับ เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ขอบคุณการติดตามด้วยครับ น้ำจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวอย่าเข้ามานะอย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาครับ อย่าเพิ่งเข้ามาแป๊บหนึ่งพลังงานของบ่อพลังงานของเครื่องมันจะฟิวชั่นแล้วครับรอแป๊บหนึ่งรอให้น้ำเข้ามาให้หมดก่อนรอแป๊บหนึ่ง แปลสวิงมาดิแปลสวิงมาตักดิ ไม่เห็นปลาเลยไม่เห็นแน่ๆ ไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโน่นโน่นโน่นโอ้ยสัตว์ประหลาดไว้สัตว์ประหลาดนี่สัตว์ประหลาดเราใส่เราจะจับนี่ครับโอ้โหไปแล้วไปแล้วสัตว์ประหลาดไปแล้วสัตว์ประหลาด เรียบร้อย โอ้ย นี่เป็นไงสัตว์ประหลาด โอ้โหเป็นไง ดีกว่าเมื่อวานอีกเมื่อวานมันจะอื่นอยู่วันนี้มันตื่นกันหมดละ เนี่ยมาวางนี่วางไว้วางไว้ โอ้ย
นี่ไง
กดไปเด้กดดินไปเด้ เป็นไงครับเครื่องดูดอวกาศของพี่ครับปลานี่เอาโยนนี่กันโยนใส่นี่กันดิ
ตัวใหญ่ไหม
เอเลี่ยนสปีชีส์ในกลุ่มดาวสองครับ เนี่ยเอ้ยเนี่ยตอมเนี่ยในเนี่ยโหเห็นมันน่ะเพียบเลยเนี่ย นี่ครับมนุษย์อวกาศครับดูอะไรวะ มาครับ นี่ครับสั่งทำได้ครับเครื่องดูดน้ำอวกาศของเราครับบอกแล้วดูดทีครับมีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันด้วยครับว่าวันนี้จะได้กี่ตัวไปนู่นเลยไปนู่นแล้วไปนู่นเลย ไม่มีปลาไม่มีปลาไอหมอครับมีแต่ปลาคอชัดๆเลยครับ ปลาคอเพียบเลยครับ ตอนนี้เพิ่งไปดูดท้ายเครื่องนะเดี๋ยวเขาดูดน้ำ เตรียมเลย นี่ครับดวงดาวดวงนี้ครับ นี่ดูผลผลิต ของดวงดาวจะเป็นฟ้าผลผลิต ของดวงดาวจะเป็นฟ้า สัตว์ประหลาดชื่ออะไรครับเดี๋ยวรอชมครับว่าสัตว์ประหลาดชื่ออะไร เดี๋ยวให้พวกนี้ไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปนี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไป เอาปลาอีกดวงเอาสิ่งมีชีวิตอีกดวงดาวให้น้องก่อน เดี๋ยวพวกนี้จับปลาไปก่อน
พี่ครับพี่สวิงมาให้ด้วยครับ เปิดร้านพี่เปิดให้หน่อยได้ไหมผมซื้อน้ำ
อะไรนะ
เปิดร้านให้หน่อยได้ไหมผมจะซื้อน้ำ
ซื้อน้ำทำไมน้ำนี่มีเดี๋ยวให้แป๊บนึง ไปเดี๋ยวเราพาไปอีกดวงดาวครับเดี๋ยว เราไปขึ้นยานอวกาศก่อนแป๊บนึง นี่เห็นป่ะอันนี้ยานอวกาศเราครับ นี่ยานอวกาศเราเป็นไง สีส้มเป็นไงตอนนี้กำลังวงโคจรอยู่รอบโลกครับไปนู่นไปนู่นนู่น อย่าเอาจัดคันเร่งจมเลยเฮ้ยไอ้น้อง ก็พี่บอกแล้วพี่เป็นกัปตันอย่างเดียวนะพี่สตาร์ไม่เป็น เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน เอาถุงก่อน เดี๋ยวขอล้างมือล้างมือล้างไม้กันนะ ถุงไปไหนหมดวะ เดี๋ยวพี่ล้างมือล้างไม้ก่อน สวัสดีครับ
นี่ลุยจับเองไงเหรอพี่
บันนี้แกวิบบ่อ เดี๋ยวพี่เอาถุงให้ก่อน
นี่ผมเอานี่มา
เอามานี่เลยทั้งนั้น เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยว เพราะเดี๋ยวป้างเอาตาช่างขึ้นไปบนปูนเลย เดี๋ยวพี่ลงไปจับให้แป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะน้อง ขอล้างตัว โอ้โหเป็นไงน้อง พี่ยิ่งกว่าความแม่